สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ W203 นะครับ ตัวนี้เป็น C200 นะฮะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับ ไมล์อยู่ที่180,000นะครับ ดูนะฮะ เครื่องฝาแดงครับตัวนี้ครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ แรงและทนนะครับ เหนียวมากครับเครื่องตัวนี้นะฮะ คันนี้เครื่องเกียร์ดีทุกอย่างครับผมรับประกันครับนะฮะ ภาษีเต็มนะครับ แต่ขอปิดฝากระโปรงเลยนะครับ ความร้อนปกติครับคันนี้นะฮะ นี่นะครับ รุ่นนี้เบนซ์ตาถั่วนะฮะ คันนี้รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ ล้อขอบ 18 นะครับ น่าจะเป็นล้อแต่งมานะฮะ ยางยังปี 2019 เลยนะครับ ยางสภาพดีมากครับ ดูนะฮะ สวยครับ น่าใช้ครับ และทรงก็ยังดูดีครับ ขับไปไหนก็ยังไม่อายใครครับ ดูนะฮะ นี่ผมอยู่คนเดียวนะ พอดีพี่ตีไปส่งรถที่เชียงรายนะฮะ นี่ครับ แอร์แถวหลังใช้ได้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ภายในยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เบาะสภาพดีนะครับ แผงประตูนี่ครับ สภาพดี สติกเกอร์ที่ติดตัวถังมาก็ยังอยู่ครบนะครับ ดูครับ สภาพดีนะฮะ โอเค นี่ครับ ตัวนี้เป็นโฉม Elegant นะครับ นี่ครับ Elegant นะครับ โอเค มาดูภายในกันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คอนโซลต่างๆเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้นะฮะ แอร์ดิจิตอลนะครับ ซ้ายขวานะครับ วิทยุยังเดิมโรงงานนะครับ แอร์แบ็กคันนี้เต็มคันนะฮะ ความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ไมล์180,000ครับ180,000แท้นะครับ ดูนะฮะ แล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เปิดแล้วครับ เรามาดูกันนะครับ นี่เปิดแล้วนะฮะ นี่ครับ ฝาท้าย รถสวยนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ ล้ออะไหล่เครื่องมืออยู่ครบเลยนะฮะ คันนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนักมานะฮะ สบายใจได้เลยนะครับ โอเค ผมปิดฝาท้ายก่อนนะครับ นี่นะฮะ หลังคาสวยงามนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ โอเคครับ กุญแจ keyless นะครับ อยู่ครบนะครับ เสียบนะครับ อย่างนี้ นี่ครับ เครื่องเดินเรียบมากนะครับผม อ๋อ ผมเบาวิทยุนิดนึงนะครับ โอ้แอร์หนาวมากครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งคู่นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ memory ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับ memory ได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะฮะ รถขับดีมากครับคันนี้นะครับ ผมใช้งานอยู่ครับ ผมการันตีเลย เครื่องเกียร์ดีมากครับ ไม่มีปัญหาไม่มีเกียร์กระตุก เครื่องความร้อนอะไรคงที่ดีหมดครับ ทุกอย่างนะครับ พวงมาลัย multifunction ใช้ได้หมดนะครับนี่ฮะ มี cruise control ด้วยนะครับ นี่ครับ แสดงผลจอได้ทุกอย่างนะฮะ โอเค นี่ครับ นี่ครับ แสดงได้ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ เกียร์ ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเข้าอย่างนี้ เราสามารถเข้าเองได้นะครับ โดยคลิกซ้ายขวานี่ครับนี่ครับ เกียร์จะเป็นแบบ เนี่ยครับ เข้าเองครับ4 3 2 1อย่างนี้นะครับ แต่ทำให้ปกติก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น auto นะครับ ปรับโหมดได้นะครับ หลายหลายอย่างนะครับ โอเค ผมเข้า P ก่อนนะฮะ นี่ครับ มีช่องใส่ซีดีอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ผมเอาตะกุกตะกักนะครับ นี่รถเงียบมากเลยดูเครื่องนะฮะ นี่ครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ รถดูดีมากเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ ผมขอดับเครื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับผม สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ เอาไปใช้งานเลยครับ รถสวยครับ สวยเดิมๆ ไม่มีชนหนัก เอาไปไม่ต้องมาปวดหัวนะครับ คันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ลองหารีวิวจากใน YouTube ก็ได้ครับ คันนี้เป็นเครื่องตองหนึ่งนะฮะ เขาเรียกรหัสตองหนึ่งฝาแดงนะครับ เป็นเครื่องที่ทน มากนะครับ ของเบนซ์นะฮะ ไม่จุกจิกนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมเดิน <laughs> จะเวียนหัวกันหน่อย โอเคนะครับผมสนใจติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ